สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อืม
มึงเข้าแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อเข้าแล้ว ผมบอกโทษขออภัย
โอ้บ้าจังเลยอ่ะ มา กลับมาแล้วนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่ไป SATiT นะครับข่าวสารวงการไอทีนะฮะสรุปรอบสัปดาห์เจอกันแบบนี้นะครับทุกวันเสาร์ 5:15 Fourtytv44 ทาง Twitch นะครับ
ครับผมนะฮะวันนี้
อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะข่าวของเรานะครับเช่นเคยรอบสัปดาห์นี้มีเรื่องน่าสนใจมากอย่างหนึ่งที่น่าสนใจสุดก็คือคงน่าจะเป็นเรื่องของ
อ่ะ
WWDC ของ Apple ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันก่อน
อ่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาได้เลยนะฮะทั้งสัปดาห์เลยเออ
ครับผมนะเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ้าวมาเริ่มต้นจาก2ข่าวเล็กก่อนแล้วกันความจริงต้องมาก่อนเสมอนะครับเริ่มต้นที่
ครับ
Windows 11 ครับ Windows 11 ล่าสุดครับเปิดเผย Insider Preview ตัวใหม่นะครับที่เพิ่มฟีเจอร์ใหม่อีกเพียบเลยทีเดียวนะครับก็ Microsoft นะครับออก Windows 11 Insider Preview Build 23475 นะครับซึ่งมีของใหม่ๆที่สำคัญนะครับหลักๆนะเอาสัก2อย่างแล้วกันมาพูดกันตรงนี้นะครับอย่างแรกก็คือ
อืม
File Explorer ตัวใหม่ครับที่เขียนด้วย Windows App SDK นะครับแล้วก็ WinUI นะครับซึ่งเป็นชุดเครื่องมือสร้างแอปยุคใหม่ของ Microsoft นั่นเองนะครับซึ่งภาพรวมของ
อ่า
File Explorer ตัวใหม่นะครับยังเหมือนเดิมครับมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะก็คือหน้าแรกนะครับก็คือ File Explorer Home นะครับเพิ่มรายการไฟล์แนะนำนะครับหรือ
อืม
recommend นะครับแสดงเป็นภาพ thumbnail สวยงามนะสวยงามนะครับแต่ใช้ได้เฉพาะผู้ที่ล็อกอินผ่าน Azure นะครับ
อ่า
Active Directory นะครับหรือ AAD เท่านั้นนะครับส่วนผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยก็จะยังเห็นเป็น Quick Access เหมือนเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ
ครับ
นะแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของตัว address bar แล้วก็ search box นะครับก็ปรับปรุงใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับสามารถแยกความแตกต่างระหว่างไฟล์ local ในเครื่องนะครับแล้วก็ไฟล์บนคลาวด์ได้นะครับแล้วก็แสดงสถานะการ sync OneDrive ได้โดยตรงอีกต่างหาก
อ่า
นะอย่างที่คุณเห็นกันตอนนี้นะก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆนะอย่างน้อยก็อะไรที่เราใช้บ่อยๆก็ขึ้นมาให้เห็นเป็น pop up อย่างที่คุณคุ้นเคยกันก็ถือว่าดีนะอันนั้นคืออย่างหนึ่งนะครับของใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าจอตั้งค่าครับอย่าง Dynamic Lighting นะครับในแอป Setting นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเหมาะนะครับสำหรับชาวอุปกรณ์เสริมสายไฟ
อืม
RGB ทั้งหลายแหล่นะครับที่แบบว่าชอบประกอบโมนะ
อ่า
ใส่ไฟ LED สีๆเยอะๆนะ ฟังก์ชันนี้ก็จะถือว่าเหมาะมากนะครับซึ่งสามารถตั้งค่าไฟได้นะครับจากหน้า
<laughs> อืม
Setting โดยตรงไม่จำเป็นต้องใช้แอปแยกจากผู้ผลิตฮาร์ดแวร์อีกแล้ว
อ่า Windows 11มีให้พร้อมเลยอืม
นะ ว่าง่ายคือมาเซตในเครื่องเลยง่ายๆ
อ่า
นะอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่ง Microsoft เนี่ยเขาบอกว่าเปิด API เป็นมาตรฐานให้ผู้ผลิตเข้ามาใช้งานได้เหมือนกันนะครับแบรนด์ที่ประกาศรองรับแล้วตอนนี้นะครับก็หลักๆเลยฮะหลายๆเจ้า Acer Asus HP นะครับ HyperX Logitech Razer Twingly นะครับทั้งหลายแหล่นี่ก็แบรนด์ดังๆที่เรารู้จักกันดีนี่เขาก็รองรับกันหมดแล้วนะครับ
อืม ครับ
โดยอุปกรณ์ชุดแรกส่วนใหญ่จะเป็นของRazer นะครับแล้วก็กำลังจะมีของ ASUS ROG กำลังจะตามมา
อืม
นะตามนี้นะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามีฟีเจอร์ใหม่อย่างอื่นที่เพิ่มมาที่นอกเหนือจาก2อันที่บอกไปก็คือก็ตอนนี้ทาง Microsoft ตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มที่จะรองรับ Unicode Emoji 15.0
อ๋อใช่ใช่ใช่
นะครับรองรับ Emoji กันแล้วนะนี่ข้อดีนะครับแล้วก็จะมีการปรับปรุงของ Microsoft Store อีกเล็กน้อยนะครับให้ติดตั้งแอปได้จากหน้าจอค้นหาเลย
อืมฮะ อืม
นะ
นี่หน้าตา
ตามนี้นี่เราดูจากอีโมจิสิมีอีโมจิอะไรบ้างอ่ะ
มีหัวใจสีชมพูสีเทามีกวางเนี่ยมีแมงกะพรุนมีนก มีอะไรอะไรวะหน้าแปลงเหรอ
แปรงหรือหวีสักอย่าง
<laughs> เออแล้วก็มีนะฮะถั่วลันตา
ตัวลันเตา
มีหน้าโอ
มีอู้
อือตกใจแล้วก็มีพัดจีน <laughs> อ่า
นะอะไรอย่างนั้นแล้วก็มีอีกนะความจริงมีอีก
เอออันนี้แค่ตัวอย่างเฉยๆ
นะ ตัวอย่างเฉยๆนะอ้าวอันนั้นก็เป็นถือว่าเป็นความน่าดีใจของใครที่กำลังใช้ Windows 11 อยู่นะครับเดี๋ยวรอเตรียมอัปเดตได้เลยนะอ้าว
ครับผม
อันนั้นคือเรื่องของ Windows นะครับอีกเรื่องหนึ่ง
ฮะทวิตเตอร์ฮะ <laughs> เอาอีกแล้ว
ฮะอีกแล้ว
พัก
รายการเรานี่แปลกนะรายงาน Twitter กันอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลย
ผมไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไรของเขานะฮะอีลอนฮะคุณเป็นอะไร
ครับ
<laughs> คุณอัพคุณขยันขยอนี่ก็เพิ่มจังเลยเพิ่มเพิ่มเพิ่มแป๊บเดียวเพิ่มอีกแล้วแป๊บเดียวเพิ่มอีกแล้วล่าสุดนะเพิ่มมาอีกอันนึง <laughs> นะครับ
ฮะ
ปกติถ้าคุณสมัคร Twitter Blue คุณจะแก้ไขทวิตในกี่นาทีนะ
30 นาที
30 นาทีโอเคเบิ้ลให้1 ชั่วโมงไปเลย
เย่
<laughs> เออ เออเจ๋งไหม
เผื่ออยากแก้ไขอะไรบางอย่างแล้วมันแก้ไม่ทัน30 นาทีอาจจะไวไปหน่อย
เพิ่มหน่อยแล้วกันเป็นชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างนี้ นะครับซึ่ง
ฮะ
อีลอนมัสก์นะครับเขาก็นะครับใจดีนะครับหรือใครก็ไม่รู้นะครับหรือผู้บริหารคนอื่น <laughs> นะฮะแล้วแต่เขาจะบอกไปแต่เอาจริงๆก็คือ
ครับ
Twitter Blue นี่แหละนะครับ เออ นี่เขาทวิตเองเลยนะ
อืม
Blue subscriber now have up to 1 hour to edit their tweet นะฮะ
อ๋อโพสใน account ส่วนตัวเลยaccount official เลย
ใช่นะครับ นี่นะฮะ การแก้ไขทวิตนะฮะสำหรับผู้สมัครบัญชี Twitter Blue นะฮะถูกเพิ่มขึ้นมาหลังจากอีลอนมัสก์เข้าซื้อ Twitter และปรับปรุงระบบสมาชิกแบบ Blue ใหม่ไม่ว่าจะมีการแต่งตั้ง CEO คนใหม่แล้วอย่างลินดายาคาริโนนะครับ
ครับ
Twitter Blue ก็ยังเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ไฮไลท์เพื่อให้ได้รับสัญลักษณ์
อืม
Verify ติ๊กถูก <laughs> นะฮะรวมไปถึง
อืม
สิทธิ์ในการทวิตข้อความได้มากถึง 4,000 ตัวอักษร
อืม
นะครับ ซึ่งคุณแก้ไขทวิตได้แล้วนะครับ
นะ
แต่
ฮะ
ผมไม่รู้ทำไมอีกค่ายหนึ่งนะฮะ
ค่ายไหนฮะ
ค่ายนู้นนะฮะผมเอาเห็นเอาออกไปชาติกว่าแล้วนะครับ เอาออกทำไม
นี่ค่ายไหนเนาะอยากรู้จังเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อาวิเศษเห็นนะ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ย
อ๋อโคคาโคล่า
ฮะ
ไม่แกทำตัวอย่างนี้มา
นี่มันเป็น นี่เนี่ย อักษรแรกของชื่อเล่นผมอ่ะเอาง่ายๆ
อ๋อ พี
ชื่อเล่นผมดิไม่ใช่ชื่อจริง <laughs>
นะเอ้ารู้อยู่แล้วแหละก็มันมีอยู่สองเจ้าก็ถ้าไม่ใช่ twitch ก็อีกเจ้าหนึ่งก็คู่กัน
เออ TikTok แหละ
นะ ก็ใช้คู่กันอยู่แล้วติ๊ก เนี่ยมึงก็เล่นเอง
โอ้ย
นะเอ้ามาอันนั้นคือเรื่องเล็กนะครับเรื่องใหญ่ของ week นี้อย่างที่เราเกริ่นไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Apple Vision Pro นะครับที่เปิดตัวอย่างว้าวซ่ามากเลยนะครับหลายคนเขามองครับเห็นแล้วหน้าตาโอ้โห
ครับ
แว่นผัดกับข้าวเจ๊ไฝชัวร์ แน่
เห็นดำๆนี้อาจจะเป็นแว่นสกีแต่ถ้ามีคนใส่เข้าไป เจ๊ไหวแน่
เจ๊ไฝแน่นอนหรืออาจจะมองอีกทีเอ๊ะแมงทับปะเนี่ย
ไว้
นะ
แมงทับด้วยนะ
อาจจะเป็นอะไรอย่างนั้นนะครับเอางี้แล้วกันในงาน Worldwide Developer Conference 2023 หรือ WWDC 23 นะครับมีการเปิดตัวทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ใหม่ๆมากมายนะครับในตระกูลของ Apple นะครับแต่ที่น่าสนใจที่สุดครับคงหนีไม่พ้น Apple Vision Pro แว่น Mixed Reality ตัวแรกของตัวเองนะครับที่สนนราคาถึง 3,499 ดอล ไปเป็นเงินไทยก็คือแว่นนี้แว่นเดียว 100,000
หวานปาก
ยังจะแจกรางวัลใหญ่รายการเกมโชว์สักอย่างหนึ่งไม่ใช่นะฮะถ้าตีราคาเอาแบบเป๊ะๆเลยก็ได้ราวๆ
<laughs>
122,000 บาท อันเดียวเนี่ยนะ
อันนี้เนี่ยแหละ
แว่นนี้เดียว
แว่น VR ตัวอื่นนี่ยังประมาณหลักหมื่นก็จะร้องไห้อยู่แล้ว
นะไอ้นี่หลักแสนเอาก็แน่นอน Apple ขายความแพงเราก็รู้กันอยู่นะสาวกนะที่ศรัทธาเขาก็พร้อมที่จะเสียเงินหลักแสนเพื่อที่จะครอบครองให้มันครบคอลเลกชันของเขาอยู่แล้วผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะอ่ะเราลองมาดูกันดีกว่าว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างสำหรับแว่นตัวนี้นะแตกต่างจากแว่นอื่นยังไง
ครับผม นะครับใช่นะครับเราต้องรู้ว่าทำไมถึง120,000นะครับหรือ
ฮะ
จะได้รู้ว่ามันแพงไปหรือเปล่า นะซึ่ง
หรือว่ามันสมกับฟังก์ชันของมันแล้ว
ใช่นะครับซึ่งอันนี้นะครับนี่คือตอนไปแว่นโล้นๆยังไม่มีอะไรถ้าเราใส่เข้าไปมันได้เห็นหน้าตัวเองอะไรอย่างนี้มันจะใสๆหน่อยนะครับ
ครับ
ซึ่งด้านล่างมันจะมีเหมือนจะมีกล้องประมาณ2 ถึง 4ตัวนะครับด้านละ 2ตัว
ฮะ
ซึ่ง แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราใส่เข้าไปข้างในเนี่ย ข้างในมันจะเป็นจอแสดงผลนะฮะความละเอียดสูง 23 ล้านพิกเซล
ครับ
นะฮะ ซึ่ง มันสูงมากเลยนะฮะ ถ้าเทียบกับจอคอมจอภาพจอคอมธรรมดา 1080p ก็แค่ 2 ล้านพิกเซล ถ้า 4K ก็ประมาณสัก 4 ล้าน
อืม
8 ล้านอะไรอย่างงี้ <laughs>
ฮะ
นะครับ นี่คือ 23 ล้านเลยนะฮะแสดงว่าต้องการเน้นสมจริงให้ได้ที่สุดและละเอียดยิบมากที่สุด
ครับ
นะ
อืม
สามารถแสดงภาพเหมือนมีหน้าจอขนาด 30 เมตรอยู่ตรงหน้าฮะ <laughs>
โอ้
โดยมีปุ่ม
เหมือนกับมีแบบเป็นโปรเจคเตอร์อยู่ในแว่นว่างั้นเถอะอืม
ใช่ โดยมีปุ่มปรับได้นะฮะว่าจะผสมโลกความเป็นจริงเข้ามาในภาพที่แสดงผลมากน้อยแค่ไหนได้ด้วย
อืม อืม อืมอืมอืม
มันคือ AR กับ VR รวมกันนะเนาะเป็น MR Mixed Reality
อ๋ออืม
อะไรแบบนั้น นะครับ น่าจะเป็นปุ่ม
ฮะ
ไม่แน่ใจว่าปุ่มอะไร น่าจะเป็นไอหัวปุ่มซ้ายที่เป็นติ่งๆขึ้นมาหรือเปล่านี่ยังไม่อันนี้ไม่ทราบนะฮะ
อืมอืม
ซึ่งตัวแว่นนะครับ มีจอด้านนอกเพื่อแสดงใบหน้าของผู้ใช้ได้ด้วยนะครับกรณีมีคนเดินเข้ามาคุยด้วยขณะใช้แว่น ผู้ใช้สามารถเปิดกล้องและพูดคุยได้โดยไม่ต้องถอดแว่นออกได้เลย
ครับ อ๋อคือมันจะเอาไอ้ฟิลเตอร์ดำๆนี่แล้วก็เป็นหน้าอย่างถ้าผมใส่อย่างนี้ก็จะเห็นเป็นหน้าผมอืม
มันจะดำๆมืดๆหน่อย
เออ
แต่ว่า
อ่า
แล้วปกติเราก็ไม่เห็นอะไรข้างนอกใช่ไหมเพราะว่าเป็นหน้าจออย่างเดียว
อ่า อ่าฮะ
แต่พอ
นี่สมมติมาตอนผมใส่จะเป็นดำๆอย่างนี้นี่อืม
ใช่แต่ถ้าพี่เปิด
อ่า
Activate เวคนภายนอกอ้าวใครคุยกับกูอยู่เนี่ยไม่อันนั้นไม่ต้องเปิดพี่
อ้าวนี่ค่ะ
ไม่พี่มันไม่ต้องเปิดกล้องอ่ะ
อืม
มันจะ
ไม่ไอ้นี่มันมือถือเราทำดำไม่ได้ไง
อ๋ออะไร น
เออจำลองขึ้นมาอะไรงั้นอืม อี่
มันจะมีกล้องข้างล่างไอ้กล้องข้างล่างเนี่ยแหละจะเป็นประโยชน์ฮะในการที่เราจะได้ดูผ่านหน้าจอว่าเฮ้ยใครคุยกับเราอยู่
ืม อ่ะ อืมอ่ะ
นะครับ
อืม
เนี่ยเขาเขียนว่าอะไรนะหน้าจอด้านนอกจะแสดงใบหน้าของผู้ใช้เหมือนกำลังใส่แว่นดำน้ำขนาดใหญ่อยู่ แต่หากผู้ใช้กำลังดูคอนเทนต์จนไม่เห็นโลกภายนอกแว่นก็จะแสดงภาพให้แทนที่ใบหน้าให้คนภายนอกรู้ว่าผู้ใช้มองไม่เห็นอยู่นะ
อืม
ก็ใช่ใช่นะครับ ความสามารถในการสร้างใบหน้าของผู้ใช้นะครับ
นะ
ที่ไม่ได้ยังไม่ใส่ในแว่นนี้ Apple เขาเรียกว่า Persona โดยกล้อง Vision Pro ตัวเนี้ยสามารถสแกนใบหน้าของผู้ใช้เป็นโมเดล3มิติเก็บเอาไว้ได้
โอ้โห ฟีเจอร์มันล้ำจังวะ
โดยใช้โมเดล Machine Learning นะครับเพื่อแสดงใบหน้าของผู้ใช้ขณะที่กำลังประชุมโดยใช้แว่นนี้อยู่
อืม
ส่วนระบบเสียงนะครับ ภายในสามารถให้เสียงแบบ Spatial Audio ได้
ฮะ
ในแว่นมี CPU หลักนะครับ เป็น M2 ชิป M2 นะครับ เหมือนใส่ใน Mac Pro Mac OS อะไรพวกนี้นะฮะพร้อมกับชิปใหม่ที่ชื่อว่า
อืม
R1
R1
ครับผมนะครับ แต่ถ้า R2 แล้วมีขีด D2 ก็จะคุณจะได้หุ่นยนต์ไปตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ Star Wars
อ๋อเหรอ ซึ่งไอ R1 เนี่ยมันสำหรับบนภาพและเซ็นเซอร์นะครับโดยมีกล้องในแว่นทั้งหมด12ตัว
สิฮะ
12ตัวดูเยอะจังวะ
นี่ถ้าสมมุติว่าเป็นไอโฟนนี่ถ้าวางเป็น12ตัวอย่างนั้นนี่คือแผงเตาแก๊สของจริงแล้วนะ
เปิดร้านอาหารได้เลยใช่ไหม
เหมือน อยู่ร้านอาหารสักร้านนึงแล้วมึงต้องทำอาหารพร้อมๆกันหลายๆจานอะอย่างนั้น12เลยเหรอ
เดี๋ยวนะข้างหน้ามีเนี่ยเราเห็นแค่รูปเนี้ยข้างหน้ามีอีกมันก็เยอะเลย
ครับ
12เลยเหรอ
เยอะจัง
เนี่ยอ่ะเรามีภาพตอนการใช้งานเนี่ยมันมีจอหน้าสำหรับคนภายนอกแล้วก็มีจอในสำหรับคนที่ใช้อยู่
ครับ
เนี่ยมีจอเนี่ยจอหน้าสำหรับคนภายนอกเห็นไหมอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งในกล้อง12ตัวมีเซนเซอร์5ตัวไมโครโฟน6 ตัว
อืม อืม
ได้ชิป R1 ครับช่วยลด latency ของการแสดงภาพลดลงเหลือ12 millisec
ครับ
ก็คือจะ delay น้อยมากๆระบบยืนยันตัวตนนะครับใช้สแกนม่านตา
อืม
Optic ID และ Apple ก็จะระบุว่าจะแยกข้อมูลทิศทางการมองไม่ให้แอปเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลแบตเตอรี่เป็นแบบแพ็คภายนอกนะฮะเฮ้ยขออภัย
ครับ
ก็คือไม่ให้แอปสามารถเก็บข้อมูลเราได้
อืม
ส่วนแบตเตอรี่ครับเป็นแบบแพ็คภายนอกนะครับสามารถใช้ได้2ชั่วโมง
ฮะ อ่ะ
2ชั่วโมงฮะ
อ่ะก็เข้าใจมันเพิ่งเริ่มสร้างอ่ะ2 ชั่วโมงนี่ก็ถือว่ามาตรฐานดี
ใช้อาจจะใช้แป๊บๆพอ
อืม
ใช้ติดและชาร์จต่อ
ฮะ ครับ
ว่ากันไปนะครับ ก็นั่นแหละฮะเขาจะจำหน่ายจริงต้นปีหน้าหรือ ใครอยากรู้ว่าเฮ้ยมึงจะขายเมื่อไหร่มึงจะขายเมื่อไหร่ apple.com ฮะจองได้เลย
เอออืม
อ่ะไม่ใช่จองนะคือแบบว่าให้แจ้งเตือนเป็น notify me ไว้ว่า จะขายแล้วบอกกูด้วย
โห จะได้ทำใจได้ว่ากูต้องเตรียมเงินแสนไปซื้อแค่อีเวนต์อันเดียว
ครับ <laughs> นะคะและยังไม่หมดฮะใครที่สาย
ฮะ
Apple Arcade สายเล่นเกมใน iPhone ต่างๆนะครับเขาจะเปิดให้แอปใช้งานนะครับกับไอ้ Vision Pro ตัวเนี้ย100 เกม
โอ้
ในวันแรกที่จะเปิดตัว
เกมใน Apple Arcade นี่พอจะมีบอกได้ไหมว่ามีเกมอะไรบ้าง
โอ้โหน่าจะเกมดังๆนะพวกอะไรอ่ะหลาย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 ตัว Android ก็มีหลายเกมอยู่แต่
ไอพวกเกมตระกูล Virtual ทั้งหลายอะไรอะเนาะอืม
อ่ะก็ดูรายละเอียดกันต่อไปนะครับอ่ะนี่คือ
อืม
Vision Pro นะครับแว่นเจ๊ไฝ
นะ อันนั้นคือ Pro Vision Pro เรียกว่าน่าสนใจและความจริงมีอย่างอื่นที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้นะครับ อย่าง Mac Pro ครับ Mac Pro มีรุ่น M2 Ultra นะครับ ออกมาใหม่
ที่ผมชี้ร่างใหม่ของผม
นะ ที่คุชิของเรายังอยู่กับเราต่อ
ครับโอ้อยู่แล้ว
มันเป็นดีไซน์ที่มันเลี่ยงไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการยุติการขาย Mac Pro รุ่น Intel แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สาว Intel นะครับ Say goodbye แล้วเรียบร้อย
นี่
นะ เพราะApple เขาก็มีชิปของเขาแล้วเขาก็ไปพัฒนาชิปของเขาสิใช่ไหมล่ะ
อ่า
เนาะแล้วก็เข้าสู่ยุค Apple Silicon อย่างสมบูรณ์แล้วด้วย นะอันนี้ที่ประกาศนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดครับเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่า
Mac Studio นะครับโดยเปลี่ยนเป็นชิป M2 Max และ M2 Ultra เช่นเดียวกันนะครับส่วน AirPods ครับก็มีเพิ่มฟีเจอร์Adaptive Audio นะครับฟังเสียงจากภายนอกได้พร้อมกับตัดเสียงรบกวนนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ก็มี
อืม
iOS 17 นะครับซึ่งมีคนเริ่มทดลองดาวน์โหลดกันบ้างแล้วนะฮะก็เพิ่มฟีเจอร์ด้านการปรับแต่งโดยเฉพาะนะครับเช่น Message ครับเพิ่มความสามารถการค้นหาข้อความที่ต้องการได้ละเอียดมากขึ้นนะครับฟีเจอร์เช็คอินครับสำหรับส่งข้อความเมื่อกำลังออกเดินทางและยืนยันการถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
อ่า
นะก็เหมาะดีนะเพราะเผื่อบางทีบางคนถามเฮ้ยอยู่ไหนแล้วโลอยู่ไหนตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ส่งลงส่งโลก็ไม่ต้องเช็คอะไรมากก็ดูจากตัวเช็คอินเลยก็ได้
อ่าดีอืม
นะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับแล้วก็แอปโทรศัพท์ครับเพิ่มของใหม่หลายอย่างครับเช่นโปสเตอร์ของรายชื่อผู้ติดต่อ
เออ
นะจากเดิมที่มีรูปโปรไฟล์อย่างเดียวไม่เอาให้แบบว่าเป็นนี่เด่นๆอย่างนี้ไปเลยดีกว่านี่
นี่
นะซึ่งความจริงมันก็มีตั้งแต่รุ่นอื่นๆแล้วแต่ว่ามันจะมีเป็นโปสเตอร์แบบชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนะต่างๆนะมีเกี่ยวกับเรื่องของ รายชื่อผู้ติดต่อเนี่ยถ้าสังเกตนะจะมีความที่แบบว่าเต็มหน้าจอมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ใส่ลูกเล่นได้ด้วย
อ่า
นะนี่ไหมอย่างเช่นเทคสีอย่างเงี้ยปกติรุ่นอื่นทำไม่ได้นี่เห็นไหมชื่อคนทำเป็นแบบว่าเทคสีนู้นสีนี้สีนั้นได้อะไรอย่างงี้
เออเดี๋ยว
นะ เรียกว่าเจ๋ง นะเรียกว่าเจ๋งนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของ voicemail ครับรองรับการถอดเสียงออกมาเป็นข้อความในกรณีที่ไม่สะดวกแม้แต่จะฟังข้อความเสียงนะครับและสามารถฝากข้อความไว้ได้หากปลายสายไม่สะดวกรับ FaceTime ด้วย
อ่า
นี่อย่างรูปที่3เนี่ยเนาะ
เออ iOS นี่โอ้โหเพิ่มเยอะมากเลยนะครับส่วน iPad นะครับไม่ต้องน้อยใจเขาเพิ่มนะครับ
ฮะ
ปรับแต่งวิจิตรเหมือน iPhone ได้แล้ว
อ่า
นะครับใครอยากจะปรับนู่นปรับนี่ใส่อะไรไว้ในหน้าจออ่ะทำได้เลย นะฮะ
ครับ
ส่วน Apple Watch นะครับ10 Apple Watch รุ่น10แล้วนะฮะเขาเพิ่ม
ฮะ
Smart Stack นะครับเรียกดูข้อมูลต่างๆและวิจิตรได้ง่ายขึ้นด้วยการ หมุนปุ่ม Digital Crown หรือปุ่มเม็ดมะยมนั่นเอง
ฮะ
นี่แล้วก็มีลวดลายสนูปี้นะครับเข้ามา
อืม
สนูปี้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย Mac OS นะครับรุ่นใหม่ชื่อว่า Sonoma
โซโนมา
ใช่ Mac OS Sonoma นะครับ
โซโนมา
เป็น county ใน รัฐแคลิฟอร์เนีย นะครับตั้งชื่อตามนั้น
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้มันไม่เดี๋ยวนี้เขาก็ตั้งตามชื่อของสถานที่สำคัญอุทยานแห่งชาติอะไรพวกนี้ใน อเมริกานะฮะ นี่
ไม่ตั้งเป็นอะไรเมาส์รัชมอร์เลยนะ
ก็แล้วแต่เขา ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
นี่ โอ้โห
อืม
เราอะไรไม่ถูกเลยอ่ะ <laughs> นึกภาพไม่ออกเลย Mac OS Mount Rushmore
ฮะ <chuckles>
ตายเลย
แล้วก็เลย Mount Rushmore น่าจะเด่นนะ
อะไร
เพราะว่าไอตัวแม่ประยมก็จะเปลี่ยนเป็นหัวของประธานาธิบดีมาหมุนเนาะ <chuckles>
ไว้ ไม่ดีมั้งพี่ ไม่ดี
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ดีไม่ดีนะครับซึ่งของใหม่ก็คือมี
นะฮะ อืม
widget นะครับ widget แบบโต้ตอบด้วยแล้วก็มี widget แบบให้คืนกับที่หลังใช้งานแอปอื่นเหมือนกัน
ครับ
มี screen saver ใหม่ๆนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนการประชุมผ่านวิดีโอมีคุณสมบัติใหม่นะครับ ก็คือ Presenter Overlay ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้ลูกเล่นได้เอฟเฟกต์ต่างๆได้มากขึ้น
อืม ครับ
ส่วน Safari ปรับให้ล็อกหน้าต่างขณะท่องเว็บแบบส่วนตัวเมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับทำให้สามารถเปิดแท็บทิ้งไว้แม้ไม่ได้อยู่ในหน้าอุปกรณ์ และสามารถสลับการทำงานของบัญชีเพื่อแยกการใช้งานเข้าเว็บแบบที่ทำงานกับส่วนตัวได้ด้วย
อืม อืม
และ ชาวเกมเมอร์นะครับ ที่ใครอยากจะใช้ Mac เพื่อทำงานอย่างเดียว ตอนนี้คุณสามารถใช้มันเพื่อเล่นเกมได้แล้วนะฮะ
โอ้เยี่ยมฮะ
ใช่ครับ เขามี game mode ฮะ
อืม
เพื่อปรับเฟรมการแสดงผลและลดความหน่วงของเสียงและลดความหน่วงของอุปกรณ์ขาเข้าจากจอยเกมนะครับ ซึ่ง ในการนำเสนอของงานเขาเนี่ย เขาบอกเขามีฮิเดโอโคจิมะนะครับ
อ๋อ
จากค่ายโคนามิ
ครับ
ที่เขาเคยอยู่อะนะ
อะฮะ
คือ มันแนะนำนะครับเกม Death Stranding เวอร์ชัน Director Cut บน Mac ด้วย
โอ้
ซึ่งไม่ได้พึ่ง Emulator ซึ่งไม่ต้องเข้า Windows มาก่อน ไม่ต้องเข้าอะไรทั้งนั้น ซึ่งเป็นการรันแอปแบบ
ฮะ
Native ของ Mac OS เลย
อ๋อ
เป็นโปรแกรม
ก็คือ Mac เขาเป็นคนจัดสรรให้หมดเลย
ใช่ เป็นโปรแกรมของ Mac OS เลย
อ๋อ
นะครับ เจ๋งดี อย่างน้อยบอกว่า
ฮะ
เอ้ย กูซื้อ Mac กูใช้คุ้มทุกอย่าง
อืม
เขาอาจจะได้ลบความจำไง ว่า เรา Mac OS ไม่ได้มีแค่ดีแค่ทำงาน เราเล่นเกมก็ได้นะจ๊ะ
เออนะตามนั้นนะครับก็เป็นฟังก์ชันใหม่ๆนะของ Mac ปีนี้ก็ถูกใจสาวก Apple แหละนะโดยเฉพาะยิ่งแว่นเจ๊ไฝของเรา <chuckles>
<laughs> ครับผม ไม่เถียงเลยนะครับ
นะ
แค่แพง
ตามนั้น
ครับ อาจจะแพงมากสำหรับบางคน
นะครับแค่แพง นะ อ้าวว่าไปอ้าวยังมีข่าวกุดท้ายรายการอีกอย่างหนึ่งก่อนจะไปกันนะฮะ
ครับผม อีกนิดนึงนะครับ คือมันมี Startup บริษัทหนึ่งฮะ เขา นะครับนำเสนอเรื่องของหุ่นยนต์ดูดฝุ่น <laughs>
หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนี่ก็เอาจริงๆก็มีมาสักพักแล้วล่ะนะโรโบโต้อะไรต่างๆ
โอ้มี มานานแล้ว
อืม
พอเปิดใหม่ๆราคาหลักหมื่น เดี๋ยวนี้ก็ทำมาถูกลงถูกลงถูกลงเรื่อยๆ <laughs> นะครับ
ฮะ
แต่หุ่นยนต์ตัวนี้ที่เขาสร้างมันเนี่ย มันไม่เหมือนกับที่อื่นฮะ
ไม่เหมือนยังไงฮะ
ปกติหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเขาดูดตามพื้นราบอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ มันก็จะดูดอยู่ไปแต่ถ้ามันเห็นแบบว่าเป็น step เป็นขั้นบันไดเขาก็จะแบบว่าหมุนกลับแล้ว ก็จะไม่เสี่ยงเอาเครื่องตัวเองร่วงลงไป
ใช่แต่ตัวเนี้ยไม่ฮะ ฉันจะขึ้นก็ต้องขึ้นให้ได้
อืม เฮ้ย <chuckles>
<laughs> ใช่ครับเขาสร้างหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ปีนบันไดขึ้นไปได้ครับ
เฮ้ยเจ๋ง
<laughs> นี่ฮะชื่อว่า Ascender
ฮะ
หุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวแรกของโลก
Ascender อ่ะเขาตั้งชื่อดีนะ Ascend มันก็คือขึ้นถูกไหม
ใช่ Ascender
อืมอืมอืม็
ก เนี่ยฮะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวแรกที่สามารถปีนขึ้นลงบันไดได้ครับ
ว้าว
เออ
หน้าตามันแปลกๆ
ก็นี่ไงก็เหมือนเป็นล้อใช่ไหมพอเป็นล้อมันก็ปีนเหมือนลิฟต์เหมือนลิฟต์อ่ะ
โอ้เป็นล้อระนาบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเหมือนปีนลิฟต์ขึ้นไปอ่ะเอออันนั้นอ่ะ นะฮะ
โอ้ โอ้
ซึ่งเนี่ยอย่างที่เขาบอกจริงๆนะฮะ Ascender เขาจะมีส่วนที่คล้ายคล้ายกับขาสองข้างเพื่อยกตัวขึ้นให้ปีนบันไดได้และเมื่อขึ้นลงในแต่ละขั้นเนี่ย ขาทั้งคู่จะกลับมาประจำข้างตัวในลักษณะที่เหมือนกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทั่วไป
โอ้
แล้วจะมีล้อหมุนรอบทิศทางช่วยทำให้ความสะอาดในแนวข้างจากฝั่งซ้ายขวาได้โดยไม่ต้องเลี้ยวตัวเครื่องเลย
อ๋อก็คือเครื่องมันก็จะอยู่ในระนาบเดิมก็ให้เครื่องมันซ้ายขวามันเอง
เออ
ไม่ต้องหมุน
ใช่ แล้วด้วยที่ความเป็นอย่างนี้นะครับทำให้ไม่ต้องกลัวว่าเออเครื่องมันจะตกจากขั้นบันไดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม ฮะ
อ่า แล้วถามว่ามันรู้ได้ไงว่ามันคือบันไดหรือเปล่ามันคือบันไดแล้วมันจะขึ้นยังไงมันจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า
เออ
LiDAR ครับ
ไรด้าอืม
ย่อมาจาก Light Detection and Ranging
อืม
ก็คือใช้แสงเอาใช้แสงเลเซอร์อะไรพวกนี้นะครับเพื่อสร้างแผนที่ห้องต่างๆในบ้านที่ต้องการทำความสะอาดวางแผนเส้นทางการ
ฮะ
ทำความสะอาดนะครับ
อือฮึ
รวมถึงผู้ใช้สามารถตั้งค่าพื้นที่ที่ไม่ต้องการให้หุ่นยนต์เข้าไปในความสะอาดได้ด้วยผ่านแอปโทรศัพท์
อืม
ทั้งนี้ทางบริษัทจะไม่ได้ระบุนะครับเกี่ยวกับอายุการใช้งานว่ามันจะอยู่ได้เท่าไหร่ในหนึ่งชาร์จนะฮะ
ครับ
นี่แต่ระบุว่า Ascender ครับสามารถทำความสะอาดพื้นได้มากถึง 5,167 ตารางฟุต
ว้าวอืม
เออโอ้ยแต่ว่าถูหน้านั้นได้อยู่หลายวัน <laughs> ยกเว้นว่าบ้านคุณใหญ่ก็จะใช้เวลาน้อยหน่อย
ฮะ
<laughs> เออ
อืม
นะครับซึ่งคนที่ทำนะครับคือบริษัทไมโครโรบอติกส์ นะครับ
ฮะ
ตอนนี้ก็จองล่วงหน้ากันอยู่นะครับซึ่งเขาบอกว่า
อืม
ใครที่จองเอาไว้เนี่ยจะสามารถจัดส่งตัวนี้ได้ภายในเดือนสิงหาคม นะฮะในราคา999
ครับ
ดอลลาร์หากจองล่วงหน้านะครับ
อาอืม
แต่ถ้าขายปลีกจริงๆจะอยู่ที่ 1,399 ดอลลาร์หรือประมาณ 40,000 กว่าบาท
หากคุณสั่งล่วงหน้าก่อนสิงหาคมนี้คุณจะสามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ 999 ดอลลาร์
ว้าว
โปรดฟังอีกครั้งซื้อก่อนได้เลย 999 ดอลลาร์โทรหาเราตอนนี้ที่อเมริกา <chuckles>
เราไม่มีอะไรเราไม่ใช่ทีวีอะไรเล็กๆ
ไม่ใช่ทีวีดีไม่ใช่ทีวีดี
เออใช่ไม่ใช่ทีวีดีไม่ใช่ทีวีเอชไม่ใช่ทีวี
นะ ไม่ใช่โอช้อปปิ้ง
เออ
นะ นี่จริงเลยเอ้าแต่พอในแง่ดีก็เป็นนวัตกรรมนี่แหละถึงได้บอกว่าเทคโนโลยีมันก็พัฒนากันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
เออ ครับ
อ้าว โอเคหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับ SATiT ของเราในอาทิตย์นี้นะครับเจอกันใหม่ เสาร์หน้าเวลาเดิม 5:15 เวลาใหม่ย้ำอีกครั้งนะครับตอนนี้เราย้ายเวลามาจากเดิม 5:30 ตอนนี้เรามา 5:15 มาไวขึ้นนะครับแล้วก็เจพาอัปเดตก็จะไวขึ้นตามด้วยเหมือนกัน1ชั่วโมงเต็มนะครับหลังจากนี้ไปดูกันตั้งแต่ 5:45 ก็ 5:50 เนี่ยราวๆนี้นะเดี๋ยวก็ไปเจอกันตรงนู้นนะครับอ้าวเจอกันใหม่ครับเสาร์หน้าเวลาเดิมนะครับสวัสดีครับลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ